สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง INSIDE อยู่กับผมเจต INSIDE เหมือนเดิมครับย้ำเราเจอกันทุกวันแบบนี้ 3 คู่ INSIDE อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วย IFM 777 ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับ ก็มีฟุตบอลมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเกาโชเซลาอิตาลีครับโรม่าจะเปิดบ้านเจอกับโตริโนโรม่า 41 แต้มเกมล่าสุดเนี่ยลงเล่นยูโรปาลีกชนะจุดโทษเฟยนูร์ดมาได้นะครับแกนหลักๆก็เลนโดปาเลเดสสเตฟานเอลชาราวีเปาโลดีบาล่าของหน้าเป็นโรมาลูลูกากูนะครับเจอกับโตริโน่36 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับลาซิโอมา 0-2 นะครับตัวหลักก็อีวานอีลิชแนวรุกก็นิโคล่าวลาซิตดูฟานซาปาต้าอันโตนิโอซานาเบลียนะครับนัดแรกเสมอมา 1-1 ที่บ้านโตริโน่ครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองว่าโรม่าเป็นต่อแน่นะครับดูแล้วเนี่ยโรม่าแม้ว่าจะพักน้อยกว่าแต่ว่าภาพรวมฤดูกาลนี้มาดีโดยเฉพาะหลังจากการมาของเดลอสซี่นะครับคือผมมองว่าโรม่าดีกว่าครับมีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเก็บ3แต้มเชียร์โรม่านะครับคู่ต่อมาเวลาตี 2:45 ครับไปดูฟิออเรนติน่าจะเปิดบ้านเจอกับลาซิโอฟิออ38 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอนาโปลีมา1เอมโปลีมา 1-1 นะครับตัวหลักก็นิโคลัสกอนซาเลสดันแคนลูคัสเบลทานกองหน้าอันเดียเบลอตติเจอกับลาซิโอ 40 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะโตริโนมา 2-0 นะครับลุยส์อาร์เบโตฟิลิเป้แอนเดอร์สันกุสตาฟอีซิกเซนกองหน้าชิโร่อิมโมบิเล่นะครับนัดแรกเจอกันลาซิโอเปิดบ้านชนะ 1-0 คู่นี้ก่อนเกมเขามองฟิออเรนติน่าเป็นต่อเล็กน้อยนะครับเพียงแต่ว่าฟิออฟอร์มช่วงหลังไม่ดีครับ7นัดหลังสุดชนะเกมเดียวดันมาเจอลาซิโอที่กลับมาคืนฟอร์มในนัดล่าสุดด้วยนะครับวัดใจลาซิโอเลยครับเกมนี้มีแต้มแน่ไม่เสมอก็บุกชนะเลยครับคู่นี้เชียร์ลาซิโอนะครับปิดท้ายที่เวลาตี 3ตรงครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเวสต์แฮม 36 แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้ฟอเรสต์มา 0-2 นะครับคาร์วินฟิลลิปติดโทษแบนลูคัสปาเกต้าก็ยังเจ็บนะครับดังนั้นแดนกลางก็น่าจะเป็นเอสันอวาเลสกับโทมัสซูเชกแนวรุกก็เจมส์วอร์ดพลาวจารอดโบเวนข้างหน้ามิคาอิลอันโตนิโอครับในขณะที่เบรนท์ฟอร์ด 25 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้แมนซิตี้มา 0-1 นะครับบริยองเอ็มบิวโมยังเจ็บแดนกลางเนี่ยก็น่าจะเหมือนเดิมครับคริสเตียนนอร์การ์ดคุมแน่ๆแนวรุกนำโดยยอนวิซ่ากับเอวานโทนี่นะครับก็อาจจะได้ลุ้นนิวเมาเปด้วยครับนัดแรกเป็นเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านชนะ 3-2 คู่นี้ก่อนเกมเขามองเวสต์แฮมเป็นต่อเล็กน้อยนะครับ เวสต์แฮมเนี่ยฟอร์มแย่จริงนะครับไม่ชนะในลีกมา 6 นัดหลังสุดแพ้มา 3 เกมติดแถมไปดู Head to Head ไม่เคยเอาง่ายๆตั้งแต่เบรนท์ฟอร์ดเลื่อนชั้นขึ้นมาชนะเวสต์แฮมทุกเกมนะครับจุดนี้น่าสนใจมากครับดังนั้นเวสต์แฮมเป็นต่อเล็กน้อยวัดใจเบรนท์ฟอร์ดทีมเยือนเลยครับจะมีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป 3 คู่ค่ำคืนนี้นะครับชอบไปที่โรม่าลาซิโอและเบรนท์ฟอร์ดนะครับและเหมือนเดิมสนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามไปกับ IFM 777 ฝากด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของลูกหนัง INSIDE ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ